ค่ะอยู่กันในช่วงสุดท้ายกับรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตค่ะ เรายังอยู่กันกับอาจารย์เดียฮีลิ่งทาโร่วันนี้เราพูดกันเรื่องการจัดสวนรอบบ้านว่าจัดอย่างไรให้เสริม มุมไหนที่จะเป็นมุมของความรัก มุมไหนเป็นมุมของโชคลาภมุมไหนเป็นมุมของบารมีค่ะ อาจารย์ครับเราพูดเราพูดเรื่องโชคลาภกับความรักไปแล้ว
อืม
มุมบารมีอยู่ตรงไหนคะอาจารย์
เอ่ออาจารย์แก้ตรงนี้นิดนึงก่อนบ้านบ้านที่เรามีความรู้สึกว่าแก้ได้ยากหมายถึงว่าที่มีมุมอับมุมทึบหรือการจอดรถต่างๆวิธีแก้อย่างหนึ่งก็คือการใช้โมบายนะคะ
ค่ะ ใช้โมบาย
ใช่
เอาเอาที่มีเสียงได้ไหมคะอาจารย์
เสียงเพราะๆเสียงเอาเสียงไพเราะนะไม่ใช่ปังปังปังมันก็ไม่ใช่อะไรอย่างนั้นนะคะ
<laughs> บางบ้านแบบเป็นโมบายไม้ไผ่ลมพัดทีก็ปึ้งปึ้ง
อ่า คือเอาโมบายที่เป็นเสียงหรือกังหันหรืออะไรเงี้ยคือโมบายในลักษณะของการที่ให้เสียงที่เรารู้สึกว่าเป็นเสียงสมาธิอะค่ะ
อืม
แล้วก็ในข้อความของโมบายอาจจะมีข้อความดีๆเขียนเอาไว้อะไรเงี้ยเพราะว่าโมบายเสียงเขาจะเป็นเสียงสะท้อนถูกไหมลักษณะที่อ่ามันจะสะท้อนมันมันหมายถึงว่าสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งดีๆก็จะสะท้อนเข้ามาหาเรา
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ อืม
ก่อนออกบ้านอาจจะแบบว่า ไปสั่นกระดิ่งโมบายสักหน่อยนึงทำให้เราก็นึกในใจว่าวันนี้ฉันโชคดีฉันจะเจอสิ่งดีๆนะฉันจะเจอคนที่ดีเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ข้อความที่เขียนนะค่ะอาจารย์จะต้องเป็นภาษาอะไรคะภาษาจีนภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมด
ภาษาจีนภาษาไทยก็ได้แล้วแต่เลยแต่ว่าให้เป็นในเชิงของการที่เขาเรียกว่าเป็นมงคล
ค่ะอย่างเช่นโชคดีอะไรอย่างนี้
อย่างนี้ ใช่ค่ะแบบนั้นก็คือว่ามันจะเป็นอย่างแรกๆอย่างแรกเลยที่ทำให้เราเห็นคือมันเป็นการโปรแกรมจิตอะที่ทำให้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยสบายใจจังเลยอะแบบมันจะอารมณ์เย็นขึ้นการก้าวเท้าบางทีเราลืมไงคะซ้ายขวาดีอะไรอย่างนี้เนาะอืม
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ บางคนก็บอกว่าตื่นขึ้นมาให้ยิ้มก่อน
อืมใช่
ตื่นลุกจากที่นอนให้ยิ้มเลยแล้วจะมีความสุขทั้งวัน
อ่า ใช่
ค่ะเรามารับสายต่อไปกันค่ะคุณปุ๋มจากจังหวัดนครปฐมสวัสดีค่ะคุณปุ๋ม
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณปุ๋มรบกวนพูดเสียงดังๆหน่อยนะคะไม่ค่อยได้ยินเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะจะสอบถามอาจารย์ค่ะ
ค่ะมีคำถามอะไรคะ
ว่าประตูบ้านนะคะมันอยู่ตรงกันนะคะ
อ่าค่ะ
มันมีผลยังไงจะแก้ไง
ประตูบ้านหรือประตูรั้ว
คือประตูรั้ว
คะ
ประตูบ้านกับประตูห้องนอนนะคะ
อ่าวิธีแก้ไม่ยากเลยตรงตรงบริเวณประตูห้องนอนให้เราติดม่าน
อ๋อ
ค่ะ
ติดมูลลี่
ม่านหรือฉากหรือมูลี่ต่างๆได้อันนี้คือแก้ได้ค่ะหรือไม่เราอาจจะหาแบบตู้โชว์มาวางขั้นแบ่ง
ค่ะ
อืม
เป็นอีกการเดินใช
เป็นอีกต้องเดินก็เดินว่นไปอีกรอบหนึ่ง
ใช่แบบนั้นได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืมอันนี้ก็แก้ได้เลยนะ
ค่ะขอบคุณมาก
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะก็อันนี้ก็พูดกัน บ่อยๆเจอบ่อยๆหลายบ้านตรงกัน
เรารู้ไหมว่าทำไมคือถ้าเรามองง่ายๆนะประตูเวลาตรงกันเวลาลมมาค่ะลมจะแรงแล้วประตูก็จะปิดดังปั้ง
ใช่ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยถูกไหมคะ ชี่ไม่ชอบแบบนี้คือเขาจะไม่ชอบความรุนแรงไม่ชอบอะไรที่เอ่อ
เหมือนชี่จะชอบอะไรเท่าที่ฟังมาก็คือนุ
นุ่มนว่
มๆนวลๆแล้วก็เหมือนกับรู้สึกสบาย
ลใช่แล้ววิธีแก้ ใช่ค่ะเขาจะมาเรื่อยๆอย่างอย่างในร่างกายของเราไงเวลาเราทานอะไรที่พอดีที่ก็คือในร่างกายเราก็จะมีชี่เดินอยู่นะคะเวลาเราทานอะไรที่พอดีร่างกายก็จะโอเคแต่ว่าวันไหนกระหน่ำแบบว่าหิวจัดหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ อืมไปทานบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
มันไม่ทันเลยอะไรเงี้ยก็คือมันไม่ต่างมันไม่ต่างกันคือมันก็ยังความรู้สึกร้อนรู้สึกแย่รู้สึกอะไรแบบนี้ก็คือจะมันก็คือจะเหมือนเหมือนกันแบบนี้อืม
อืม มุมบารมีค่ะอาจารย์เมื่อกี้มุมบารมีอยู่ตรงไหน
จะเป็นหงแดงก็คือบริเวณหน้าบ้าน
หน้าบ้านเลย
ใช่ถ้าเกิดถ้าเกิดเราไม่ไม่นับในบ้านนะคะ
แล้วเมื่อกี้โชคลาภอยู่ตรงไหนคะอาจารย์โชคลาภ
โชคลาภก็คือว่าจากฝั่งซ้ายมาก็คือจริงๆอะโชคลาภเข้ามาจากหน้าบ้านนะ
อ๋อ ค่ะ
อ่าแต่ว่าเขาอะจะเดินมาใช่คือเขาเขาจะมาวนๆของเขามาเรื่อยๆจนเข้าบ้าน
เลี้ยวซ้าย อืม ความรักก็ไปขวา
ใช่ทีนี้
บารมีอยู่ตรงกลางๆอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะก็คือว่าเป็นตรงกลางที่มันจะเป็นกะคือถ้าเกิดว่าเรามีบริเวณบ้านหน่อยเราอาจจะทำเป็นเนินก็ได้นะเขาเรียกว่าเนินกักไม่ให้ไหลออกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอาจจะทำให้มันสวยงามหน่อยแล้วก็
อืม
ค่ะโอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะสายต่อไปค่ะเป็นคุณอรณัฐจากกรุงเทพมหานครสวัสดีค่ะคุณอรณัฐ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์คะที่ที่ที่บ้านที่อยู่อะนะคะติดถนนค่ะแล้วก็ด้านหน้าจะมีต้นยอแล้วก็ต้นขนุนนะคะอยู่ซ้ายมือ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ซ้ายมือทางออกจากบ้านนะคะแล้วก็หน้าบ้านก็จะมีต้นสาริกา
ค่ะ
อืม
เอ่อเอ้ยต้น เนี่ยค่ะต้นชวนชมด้วยอะไรด้วย
อ่า
ถูกหวย <laughs> สองงวดซ้อนละ
อ่าใช
อืม่ยินดีด้วย
เจ๋งม
ค่ะ
ค่ะ
วัน
าก
วันวันที่หนึ่งแล้วก็งวดนี้ก็ถูกแปดหนึ่ง
อ่า
อื มค่ะ
ค่ะอาจารย์และเข้าไปบ้านเย็นมากอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็แสดงว่าเขาจัดเขาฝั่งฝั่งซ้ายเห็นไหมคะเขามีต้นไม้แล้วก็
ค่ะ
ชื่อ
อ่าใช่แล้วชื่อก็ดีแล้วก็ต้นไม้คือเขาไม่ได้บังประตูบ้านไงคือเขาไม่ความร่มเย็นนั้นหรือเงี้ยเขาไม่ได้บังอย่างที่เข้าคือทุกอย่างมันคือดึงดูดแล้วที่สำคัญคือบางทีเนี่ยมันอยู่ที่ดวงของตัวเราด้วยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ดวงของเราในตอนนี้มันอาจกำลังเดินเดินดีด้วยบวกกับการที่เราสร้างบ้านปลูกบ้านจัดวางที่เหมาะสมก็เลยเข้าไปแบบทำให้เราแบบว่าโชคดีแต่อาจารย์จะ
ค่ะ
อืม
บอกเลยนะว่าการโชคดีแบบถูกหวยเนี่ยมันเป็นการได้เงินมาง่ายๆดังนั้นต้องแบ่งส่วนทำบุญแน่นอน
อื
ค่ะ
ม
อืม
อาจารย์
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์คะ
ค่ะ
ก็ก็คือใต้ต้นขนุนใบไม้เอากวาดกวาดกองไม่เต็มเลยใบแห้งอะค่ะต่อไปนี้ก็เดี๋ยวจะไปเอาออกแล้วก็จะเอาต้นไม้อันอื่นไปไปวางแทน
อ่า อ่าถูกต้องเลยค่ะเพราะว่าหน้าบ้านห้ามรกห้ามเหม็นห้ามแบบว่าแบบว่าพัดเข้าบ้านมาแล้วก็ปะทะกลิ่นที่ไม่ดีพวกนี้ก็จะทำให้จากถูกหวยอยู่เนี่ยอาจจะต้องแบบเสียไป
อืม อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือพยายามทำกวาดหน้าบ้านให้เรียบร้อยอยู่ตลอดเพราะเวลามีต้นไม้เยอะใบไม้เยอะเป็นธรรมดานะคะ
อ๋อ
อืม
เราก็ใช้ใช่เราก็เอาใบไม้นั้นอะไปผสมกับดินก็ได้เพราะต่อไปจะ
ต้องเอาทิ้งหมดละ
ทำปุ๋ยใช่
กลายเป็นปุ๋ยอ่านะคะ
อาจารย์คะที่บ้านซื้อโอ่งไว้เยอะมากเลย
ค่ะ
ค่ะ
ไม่กล้าใส่น้ำอ่ะก็กลัวยุง
อ่า
อ๋อ
ก็ใส่น้ำแล้วปิดฝาสิคะ
ใส่ทรายอเบดก็ได้จะได้ไม่เป็นยุง
อ่า
อยู่โอ่งเต็มเลย <laughs> ซื้อ
ค่ะ
อืมแล้วอยู่อยู่บริเวณไหนอะคะโอ่งอยู่ข้างบ้านเหรอคะ
เก็บไว้ค่ะใครขายให้ก็ซื้อไว้ เอออยู่เต็มรอบบ้านเลยค่ะตามรั้วเต็มบ้านเลย
อืม
ก็ข้างในอาจจะวางตะไคร้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยกลิ่นที่ยุงไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะใช่
หรืออาจจะ เอาโอ่งเลี้ยงปลาใช่ไหมคะอาจารย์
แต่โอ่งอะถ้าปล่อยว่างแล้วมันมากจนเกินไปบางทีมันมันไร้ประโยชน์นะคะแล้วมันจะทำให้เหมือนกับว่าเงินที่เราหามาอย่างตอนเนี้ยโชคตัวเราเองอาจจะดีด้วยนะแต่ว่า
แต่ปลามันทึบ ค่ะ
ค่ะ
ถ้าแบบว่ามีโอ่งมากเกินไปแล้วเราไม่ได้ใส่น้ำหรือทำอะไรอันดับแรกคือโอ่งอาจแตกได้อะค่ะอันดับที่สองคือสิ่งที่เราหามามัน
ค่ะใช่
มันมันไม่เหลือมันอะไรอย่างนี้ก็ได้
ไม่ไม่ค่อยได้มาปุ๊บก็หมดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันจะเป็นแบบนั้นดังนั้นเนี่ยค่ะก็คือว่าโอ่งที่มัน
อืม ก็เหมือนมันว่างรอเติมเต็มรอเติมเต็มอยู่
ใช่มันว่างอะไรอย่างเงี้ยเออดังนั้นคือว่าเราก็จะหาอะไรมาเติมได้อย่างนี้นะคะ
ฟังดูบ้านคุณอรณัฐร่มรื่นนะคะมี
ค่ะ
ใช
เสียงไก่ด้วย
่
อ๋อใช่ใช่ค่ะใช่
อืม
ค่ะฟังดูร่มรื่นมีต้นไม้
<laughs>
ไก่บ้านค่ะไก่ข้างบ้าน
เยอะ
ไม่แต่ว่าคุณนอรัตเป็นคนอารมณ์ดีด้วยแหละเออเป็นคนใช
อืม ค่ะฟังดูก็เป็นคนดูเป็นคนอารม่ณ์ดี
อืมค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอรณัฐมากค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ดูเป็นแต่ของสะสมแปลกนะคะชอบสะสมโอ่งมีโอ่งเยอะ
จริงๆอะมีอะดีนะคะเพียงแต่ว่าเราต้องใช้อย่างคุ้มค่า
แต่จะเห็นตามต่างจังหวัดเขาจะไว้ข้างบ้านแล้วก็เป็นรางน้ำฝนแล้วก็น้ำก็จะหยดลงในโอ่งเก็บน้ำไว้
อ่าแล้วก็ปิดฝาเพื่อไม่ให้กันต่างๆอะไรอย่างนี้นะ
อืม ค่ะก็สายต่อท่านผู้ชมท่านใดนะคะมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะโทรมาคุยหน้าไมค์ปรึกษาอาจารย์เดียโทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะค่ะอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าตรงกลางเป็นมุมของบารมีเราจะต้องตกแต่งยังไงคะ
อืม ก็อย่างที่บอกว่าอ่าพอเรามีเนินใช่ไหมคะแต่จริงๆมันควรว่างหรือไม่ก็ทางหน้าบ้านที่เขาจะวางสิง
อาจารย์บอกเป็นเนินต้องทำเนินขึ้นมาด้วยเหรอคะอาจารย์
ใช่จริงๆอ่ะจริงๆอาจารย์บอกเลยนะว่าก่อนนะคือมันเป็นทริคนะคะถ้าถ้าบริเวณบ้านกว้างนะแล้วก็ก่อนที่จะถึงประตูอ่ะคือทำเป็นเนินมาเพื่อที่จะทำให้เขาเรียกว่าสิ่งที่หามาแล้วเข้ามาแล้วก็จะไม่ออกไปง่ายๆอะไรเงี้ยใช่คือเขาเรียกว่าเก็บได้คือบ้านหลังเนี้ยจะสามารถเก็บเงินที่เราหามาได้
ออกไปยากออกไปยากต้องผ่านอุปสรรคไปหน่อย แล้วในการทำเป็นเนินทำเป็นยังไงคะอาจารย์ต้อง
ก็อ่าใช่นิดนึงแล้วก็อาจจะแบบว่ามีหญ้าเล็กๆมาปลูกคือ
ถมดินขึ้นมาเป็นเนินนิดนึง อืม
เนินเนี่ยเราต้องทำให้มนๆด้วยนะไม่ใช่กลายเป็นเนินแล้วหกสะดุดหก <laughs> อะไรอย่างนี้
บางคนเป็นเนินเอาอิฐมาวางให้มันสูงขึ้น
ใช่ อันนั้นอันนั้นไม่ไม่แนะนำค่ะเพราะอันนั้นอย่าไปทำเลยดีกว่า <laughs> เราอาจจะต้อง
อาจจะเป็นอุบัติเหตุ
ใช่ค่ะอืมใช่ค่ะ
สะดุดล้มลำบากอีกอาจจะไม่อาจจะไม่บารมีแต่จะ
คือการปรับฮวงจุ้ยนะมันต้องปรับแล้วต้องดูความเป็นไปได้ด้วยไม่ใช่ปรับมาแล้วมันอย่างที่อาจารย์บอกว่าอย่างที่การเปลี่ยนแล้วอยู่ดีขับรถชนประตูบ้านอย่างเงี้ย
อืมใช่ค่ะ
ซึ่งมันเพราะว่าอะไรเพราะเขาเลี้ยวเขาเลี้ยวผิดไงคือเหมือนกับว่าเขาเคยกะเลี้ยวตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือมันผิดปุ๊บแสดงว่าเรารู้เฮ้ยมันไม่ถูกแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อันนี้เลยค่ะอาจารย์หลายบ้านมี หน้าบ้านศาลพระภูมิค่ะอาจารย์ควรจะอยู่มุมไหนเพราะว่าซ้ายก็เป็นขุมทรัพย์
อืม
ขวาเป็นความรัก
จริงๆศาลพระภูมิควรอยู่ทางขวานะแต่แต่นิดนึงเลยนะคะ
ตรงกลางเป็นเนินหนูไง ขวางความรักเหรอคะ
เรื่องการตั้งศาลพระภูมินะอาอาจารย์อยากให้คุยกับคนที่เขาแบบว่า เชี่ยวชาญมากๆ เพราะว่าการตั้งการตั้งศาลต่างๆอะค่ะ มันมีความละเอียดอ่อนมากค่ะ
ค่ะสายต่อไปค่ะคุณนัทค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนัท
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ได้ยินไหมคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากถามว่าไอ้ร้านค้าที่เปิดเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่หันไปทิศเหนือ
ค่ะ
เยื้องเยื้องทางทิศเหนือแล้วก็อีกข้างหนึ่งจะเยื้องไปทางทิศตะวันตกอะค่ะ
ค่ะ
จะดีไหมแล้วก็จะค้าขายได้รุ่งหรือเปล่าคะ
อันนี้คือเปิดเปิดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เปิดอยู่แล้วค่ะตอนนี้ขายของอยู่
ถ้าเปิดอยู่แล้วเราก็สิ่งแรกที่เราต้องคิดคือมันต้องดีค่ะ
อืม
นะคะอ่าแล้วก็ทีนี้เราก็ต้องเขาเรียกว่าเราเป็นร้านค้าอย่างเงี้ยเราต้องมีมุมการการเงินขึ้นมานะดังนั้นเนี่ยถ้าเราหันออกไปทางหน้าบ้านโต๊ะเก็บเงินมันควรอยู่ทางขวามือนะคะอืม
อืม
อันนี้
ก็เหมือนกับเรามอ่งจากข้างนอกก็คืออยู่ซ้ายมือเป็นมุมทรัพย์สิน
ใช ใช่ค่ะแล้วก็ซ้ายมือก็คือมีการคนเดินเข้าแล้วพยายามทำหน้าร้านนะคะให้มีความโดดเด่นให้มีคนเห็นแบบนี้ค่ะอาอาจจะวางต้นไม้มีการปลูกน้ำล้นน้ำผุด
อืม
ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะปลูกต้นไม้แล้วก็วางในเรื่องของน้ำเพราะน้ำคือเงินไงก็คือเหมือนกับว่าอย่างแรกคือจริงๆอาจารย์มองอย่างนี้นะว่าพวกน้ำพุน้ำล้นคือมันเป็นจุดเด่นทำให้คนเห็นเออแล้วมันก็คือดึงดูดคนเข้ามาด้วยนะคะ
ค่ะ คนจะเป็นน้ำพุน้ำล้นน้ำตกใช่ไหมคะอาจารย์
อืม ค่ะอ่าน้ำตกเราก็ต้องดูคือจริงๆน้ำตกมันต้องใช้เขาเรียกไฟเยอะเนาะมันบางทีเราเปิดไปแล้วคนซื้อไปก็จะมีความรู้สึกมันไม่คุ้มก็ปิดอีกก็แย่ไปอะไรเงี้ยแล้วนิดนึงคือคือประตูถ้าเกิดเป็นร้านค้าเนี่ยประตูอาจารย์จะแนะนำว่าประตูควรจะอยู่ซ้ายมือไม่ใช่ขวามือ
ค่ะ อืม อ่ะถ้าอยู่ขวาอยู่แล้วทำไงคะ
นะคะ ถ้าอยู่ขวามันก็จะต้องมีการเหมือนกับการปลูกต้นไม้การบังอะไรเยอะเพราะจริงๆประตูด้านขวาเงินไม่เข้าไงเงินจะเข้าประตูที่อยู่ฝั่งซ้ายนะคะ
อืม ค่ะคุณนัท
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
ะ
ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากจะคุยกับอาจารย์เดียแบบตัวต่อตัวก็โทรมาได้นะคะที่เบอร์ดอกจันสามสามหกสองสามศูนย์สามค่ะดอกจันสองสามหกสองสามศูนย์สามแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็เป็นเบอร์มือถือค่ะศูนย์แปดสี่สามหกหนึ่งแปดแปดสามหนึ่งค่ะศูนย์แปดสี่สามหกหนึ่งแปดแปดสามหนึ่งค่ะและวันนี้ค่ะเวลาของรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตของเราก็หมดลงแล้วดิฉันฟ้าใสปล้องเกิดและอาจารย์เดียฮีลิ่งทาโร่ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ